นิทานเรื่องไก่น้อยกับพลอยสีแดงไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไก่น้อยกับพลอยสีแดง ลูกไก่เจี๊ยบจิ๊บจุ๊บจับกางปีกขยับขยิกขยุกน้องๆพี่ๆสี่ตัวหยอกเย้าเล่นหัวกระจิก กระจุก เสียงเรียกเจี๊ยบจ๋าจิ๊บจ๋าจุ๊บจ๋า จับจ๋ามานี่สิลูก พากันคุยคุยเขี่ยเขี่ยหนุงหนังนัวเนียคลอเคลียเคล้าคลุก คุยคุยหาหาอาหารข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสวยข้าวสุก ได้ยินเสียงลูกเจียวจ้าวอูว้าวอูว้าวพลอยสีแดงสุก ทุกตัวตาไม่กระพริบ แล้วแย่งกันหยิบ หัวซุนหัวซุก เจี๊ยบเจี๊ยบอยากใส่พลอยแดงจิ๊บอุ๊บอิบแย่งพลอยแดงมาซุก จุ๊บอยากใส่แหวนสวยๆน้องจับจองด้วยเอามาอย่าซุก พี่น้องร้องร้องแย่งแย่งตะเบงเสียงแข่งกรีดกรีดกุ๊กกุ๊ก แม่ไก่อ่อนใจส่ายหน้าหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดกรีดหยุดกุ๊ก พลอยแดงแย่งกันทำไมกินก็ไม่ได้ ทิ้งไปเถอะลูก สิ่งมีค่าคืออาหารข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสวยข้าวสุก พี่น้องเราต้องรักกันไม่แข่งแย่งกันแบ่งกันนะลูก ลูกไก่โอบไหล่ฉอเลาะเราเลิกทะเลาะกันเนาะกุ๊กกุ๊ก